สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะครับ สาวไทยเราก็มีแมตช์แข่งขันนะครับกับฟิลิปปินส์ในแมตช์อุ่นเครื่อง ซึ่งแมตช์นี้นะครับเหล่าบรรดาผู้ฝึกสอนก็เน้นไปที่ผู้เล่นสำรองเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ผู้เล่นหลักก็สับเปลี่ยนลงไปเล่นบ้างนะครับ แน่นอนครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีซึ่งเป็นตัวหลักก็ยืนสำรอง แต่แล้วเมื่อโค้ชเนี่ยให้โอกาสบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีได้ลงไปโชว์ฝีไม้ลายมือ ให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ได้รับชมกันนะครับ เธอเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย กับจังหวะตบ สาม เมตรลูกนี้นะครับ ตบดังป้าบ ดังมาก เต็มไม้เต็มมือเต็มฝักเต็มข้อ เต็มจนแบบแอดมินเองก็อึ้ง ในขณะที่แฟนคลับชาวฟิลิปปินส์เองก็อึ้งเช่นกันนะครับ กับจังหวะตบลูกนี้ แหมเปรยมาสักขนาดเนี้ย ต้องให้ทุกคนไปดูกันแล้วล่ะ แล้วช่วยบอกแอดมินด้วยว่า ตบดังป้าบ เหมือนที่แอดมินพูดหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
Pilipinas. Pilipinas.
จบแล้วนะคลิปนี้สั้นๆ ยังไงก็ติดตามช่องนี้ด้วยนะ มันอย่างแน่นอน Hot Volleyball ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย